อ่ะสมมติเอ่อเอาสีเขียวก็ได้อะ มาแล้ว จริงเหรอ จริงเหรอคุณผู้ชมคือผมเนี่ยไปนั่งอ่านคอมเมนต์นะครับหลายๆคนบอกว่าพี่ปิมเหตุผลที่คนมักจะน็อกน้ำที่ช็อกตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะสระพี่ปิมมันสั้นเกินไปพี่ปิมอาจจะต้องเปลี่ยนสระหรือว่าอาจจะต้องแบบหมุนสระให้สระมันยาวเพราะว่าเวลาคนสไลเดอร์คุณผู้ชมนี่นี่นี่ผมทำให้ดู นี่นี่นี่ เขาสไลเดอร์ลงมาตรงนี้เนี่ยแล้วสระมันสั้นทำให้หัวเนี่ยมันโขก อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้คือผมอ่านคอมเมนต์มานะเราลองดูไหมคุณผู้ชมลองขยับก็ได้เอออ่าลอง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 คอมเมนต์ว่าไงผมก็ต้องเชื่อคอมเมนต์นะอ่ะหรือว่าเราจะขยับมาอย่างนี้ไหมมันจะได้มีเนื้อที่หน่อยในการสไลด์ลองดูไหมคือตอนแรกมันแบบมันชิดตรงนี้เลยมันอาจจะแบบ slope ลงปุ๊บอ่ะหัวโขกโอยอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราปรับปุ๊บแล้วอย่างเงี้ย โอ้โหมัน มันได้หรือเนี่ย <laughs> ลองดูคุณผู้ชมถ้ามันไม่ได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างนี้เอากล่าวสวัสดีคนดูอีกนะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนน้ำลุงเหม็นนะครับผม part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับสวัสดีนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงเหม็นด้วยขอบคุณมากครับ part นี้อยู่กับการทำอะไร ไม่รู้จำไม่ได้เลยเพราะว่า part ล่าสุดกับ part ที่ผมถ่าย part นี้เนี่ยมันห่างกันมากเลยคุณผู้ชมผมถ่ายสต็อกไว้เยอะเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีถ่ายงานกับเป็ดด้วยแล้วก็งานส่วนตัวที่มันค่อนข้างเยอะนะครับเกม Simulator เนี่ยผมเลยพยายามถ่ายสต็อกไว้เยอะๆเลยคนดูจะได้แบบไม่ขาดช่วงไม่ขาดตอนในช่วงที่ผมทำงานอย่างอื่นอยู่นะครับ part ที่แล้วเราปลดล็อกตรงนี้ไปแล้วก็ปลดล็อกการอ๋อเราปลดล็อกสไลเดอร์ใหม่นี่นาจำได้แล้วอ่าโอเควันนี้เราจะมาทำสไลเดอร์ใหม่กันคุณผู้ชมโอ้โหแม่งสไลเดอร์แบบเหมือนสวนสยามทะเลกรุงเทพเลยฮะ <laughs> เชื่อมึงเล่นกันได้จริงๆเนี่ยมึงจะไม่ตายใช่ไหมเนี่ยภารกิจยังทำไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมตอนนี้เราสี่ดาวกว่าๆนะครับยังไม่สี่ดาวครึ่งเลยเดี๋ยวเราซื้อของแล้วก็เอามาเรียงแถวๆนี้ไว้ได้นะครับ นี่ไล่เคลียร์เลย โอ้โหตรงตรงนี้คือเตียงนอนเยอะมากคุณผู้ชมเราปั๊มคนขึ้นมาไง part ที่แล้วอะแต่ว่ามันตันแค่เจ็ดสิบห้าเนอะถ้าผมจำไม่ผิดอะผมไม่รู้ว่าเราจะต้อง up ดาวหรือว่า เราต้องมี item อะไรที่จะเสริมคนหรือเปล่านะคุณผู้ชม โอเคพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับผมแต่ก่อนจะเปิดให้บริการเรามีเงินอยู่ สามหมื่นสองพัน คุณผู้ชมผมว่าเราทำ ขยายสวนน้ำมาได้เลยนะครับนี่เราทำลายทิ้งไปเลยพวกต้นไม้นี่เกะกะนะครับไม่ได้จำเป็นและรถที่เราทุบเลยได้เนาะคงจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะคุณผู้ชมแล้วเราจะเก็บรถไว้ทำไมอะถูกไหมไม่ได้มีความจำเป็นจำเป็นอยู่แล้วนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับโอ้โหแต่สีสันมันน่าจะปี๊ดปาดน่าดูอะตรงนี้เขียวตรงนี้เหลืองนะครับตรงนู้นแดงรู้จักไหมบูดาเบสอะ <laughs> เก่ามากมาทาสีกันคุณผู้ชมครับสีจี๊ดๆมันยังไม่ค่อยปลดล็อกนะคุณผู้ชมนะแต่ผมชอบลายเต่านะครับมันสวยดีเออสีอะไรดีสีส้มไหมคุณผู้ชม สีส้มไหม ไอ้ตรงนี้ มันจะซ้ำกับตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ โอ้มันซ้ำสีนี้ไม่เอา งั้นสีฟ้าเป็นไง อ่ะสีฟ้าน่าจะไม่ซ้ำนะครับนี่บริเวณนี้ อ่านี่ถือว่าเป็นเขตใหม่นะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวค่อยขยับขยับไปทีละส่วนนะครับผมไม่ต้องรีบนะตรงนี้เราจะเพิ่มสระใหม่เข้าไปนะครับโอ้ยสระใหม่แบบ โอ้ยสี่ดาวคือปลดล็อกสวยเลยคุณผู้ชมแต่เหมือนเรายังไม่ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวผมไปดูนิดนึงจริงๆสี่ดาวเราควรจะปลดล็อกแล้วนะนี่ไง นี่ไง โหนี่ Staff Movement Level สองคุณผู้ชมเราต้องใช้แต้มวิจัยเจ็ดนะครับผมขาดนิดเดียวอะไรเรียนได้ผมเรียนเลยนะครับนี่ผมเรียนเลย อันนี้ต้องใช้แต้มเพิ่มอันนี้ต้องใช้แต้มเพิ่มนะครับส่วนใหญ่เราจะต้องหาแต้มตรงนี้ผมว่าหลังๆเนี่ยใช้แต้มตรงนี้เยอะมากเลยโอ้โห สระใหม่ใช้ไหลเหลือเกินเหม็นเออ ทำไมมันใช้ไรขนาดนี้ ดูดิ นี่สระใหม่คุณผู้ชมฟุ้งฟิ้งเลยนี่มีแท่นกระโดดใหม่นะครับ หมับเข้าให้และยังมีอีกสองสระนะคุณผู้ชมนี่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 พื้นที่เราเยอะครับเดี๋ยวขยายมาได้แน่นอนไหนดูสีสไลเดอร์โอ้โห ตื้อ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  ตื้อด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 ื้อโอ้ยคุณผู้ชมดูดิ โอ้ผมชอบอ่ะผมชอบสไลเดอร์มากเลยแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะกับสระนะครับผมสระมันเดี๋ยวลงไปเกิดอุบัติเหตุอีกนะคุณผู้ชมลองอันนี้ดิโอ้ยอันนี้ก็ดูเหมาะนะครับมันต้องแบบ ทำให้เห็นภาพเลยว่ะตรงนี้มันไม่ค่อยเห็นภาพว่ะคุณผู้ชมถ้าประมาณนี้ได้ไหมถ้าขึ้นตรงฝั่งนี้คือมันเป็นรอยต่อรอยต่อมาไงเพราะมันล้ำเข้าไป ข้างในมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะถ้าอย่างนี้พอได้ไหมคุณผู้ชมอ่ะถ้าอย่างนี้ลองดูไหมลองดู โอ้โห สวยใสไร้สติเหม็นชอบโอ้โหใครจะเล่นเดี๋ยวกูไม่เล่นคนนึงอะโคตรน่ากลัวเลย <laughs> ไม่น่ากลัวมาก แต่ มันดูเก่าจังวะเนี่ยแต่ว่ามันออกแบบมาให้ดูเก่าแน่เลยคุณผู้ชม ใช่ไหมเอาล่ะเติมน้ำล่ะ เป็นแนวชิลๆแนวแบบว่าเกาะเกราะหน่อยนะครับผมอยากลองเลยว่ะสไลเดอร์ผมขอลองก่อนดิกูลองก่อนลูกค้าแล้วตอนนี้ก่อนที่เราจะเอาอะไรไปนำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะมันต้องผ่านการลองการ test ก่อนโอ้โหมันสูงจังวะเนี่ย มาแล้วครับลุงเหม็นครับแล้วลุงเหม็นสไลด์มาแล้วครับจังหวะนี้และลุงเหม็นโค้งครับลุงเหม็นโค้งครับและสไลด์ลงไปแบบสวยงามเอาเว้ยน่าจะไม่มีปัญหานะคุณผู้ชมโหแต่เงิน เชื่อเงินผมเหลือหมื่นเดียวเลยซื้อซื้อให้สองอย่างไปเนี่ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะครับเงินน่าจะไม่พอเลยหรือเปล่าตรงนี้เราเอาอะไรมามาตรงมาแต่งได้เพิ่มเติมนะตรงนี้คุณผู้ชมเพราะมันเป็นธีมเกาะเลยไงอ่ะเสริมหน่อยนะครับห้องน้ำมีเสริมหน่อยให้มันเข้ากับธีมแม่สวยงามคุณผู้ชม นี่เข้ากับธีมเลยป่าป่าหิมพานต์หน่อยโอ้โห ใช่เลยถังขยะหน่อยนี่ถังขยะนี่มันต้องเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตถังขยะเร็วเอาล่ะประมาณนี้ประมาณนี้ถังขยะโอ้ยแป๊บเดียวเงินเหลือ สี่พันแปดร้อย ครับมันเผาเงินไปไวมากคุณผู้ชมคุณผู้ชมอย่าคิดว่าโอ้โหลุงเหม็นมีเงินเยอะอย่างนี้เฟ้อแล้วแน่นอนใจเย็นก่อนครับเกมนี้มันไม่ใช่แบบนั้นโอ้เดี๋ยวไอห้องน้ำนี่ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยไหมเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยน แต่ว่าเดี๋ยวดูเงินลุงก่อนว่าลุงไหวไหมนะจริงๆลุงก็อยากจะเปลี่ยนให้เราสามารถทาสีได้ไหมมันดูเก่าไปว่ะกูกลัวลูกค้าไม่กล้าเล่น <laughs> มันดูเก่าไป สีก็เน้นแบบฉูดฉาดนิดนึงลองดิ ฟืบ ก็ไม่ได้ดูดีขึ้นนะ <laughs> เราเลือกลวดลายได้คุณผู้ชมอ่ะสมมติว่าเป็นลวดลายนี้ เหมือนเดิมเลย <laughs> เย้ โอ้สีนี้ยังเด่นโอ้สีมันเลือดเลยอะ <laughs> อ๋อนี่มันเป็นสีแดงอยู่แล้วไงผมว่าอันนี้เป็นสีเขียวสี อ่ามันจะได้มีความตัดกับ ตรงนี้นิดนึงอ่าตรงขอบนี่มันได้มีความตัดไงเขียวแดงนึกออกป่ะเออเปิดเลยดีกว่า เอาละเปิดเรียบร้อยเดี๋ยวอุปกรณ์เดี๋ยวเราวางก่อนผมจะไปซื้อของมาเตรียมไว้นะครับวันนี้ลูกค้าผมเติมตำแน่ผมไม่อยากให้มันวุ่นวายมากนะครับคือตอนนี้ต่อให้มีอะไรหมดเนี่ยเหม็นก็พร้อมรับมืออันนี้เป็นไส้กรอกอ่ะวางนี้ได้น้ำมะนาว น้ำมะนาวอ่ะวางไปอ่าฉลาดมากเหม็นเยี่ยมขนม เอาไปใส่ตู้นะครับก็ไอศครีมสองโอเคพร้อมโยนใกล้ๆหน่อยโอเค ไอติมนี่เผื่อไอติมหมดนะครับนี่เผื่อไอติมหมดก็พร้อมเลยพร้อมเติมเลยคุณผู้ชม โอเคดูความเรียบร้อยโอ้ดูดีวันนี้ดูดีดูดี ตอนนี้เรากลายเป็นคนที่แบบคอยคุมบังเหียนและคอยดูความเรียบร้อยโดยรวมและคุณผู้ชมเราอาจจะไม่ต้องวิ่งหัวปั่นเหมือนที่ผ่านๆมานี่เอาไว้ซ่อมได้อ่ะโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้สไลเดอร์ออกนี่แหละสไลเดอร์เลเวลหนึ่งมันไม่ค่อยทนคุณผู้ชมมันต้องเป็นสไลเดอร์แบบเลเวลสูงๆหน่อยเนี่ย เออเฮ้ยไม่มีใครมาลองเลยเหรอสไลเดอร์ใหม่ของลุงเหม็นนะลองกันหน่อยไหมโอ้โห ใจถึงจัดโดดที่ให้ยี่สิบห้าดอล สุดยอดเลยครับเจเจครับ ตรงซ้ายมือนี่เจครับนี่คนจริงต้องเล่นอันนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหกระเด้งกระดอนโอ้ ให้ไปถึงสี่สิบดอลคือสนุกคือถูกใจจัดให้เหม็นไปถึงสี่สิบดอลเยี่ยมใครกลัวบงกลัวบอดไม่ต้องห่วงเรามี lifeguard คอยดูแลวิ่งไปเลยไอ้หนุ่มปั๊บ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 ใครกลัวไม่ต้องกลัวครับ lifeguard ผมดีดครับมีม้าให้ฮะ <laughs> ไม่ใช่วันนี้คือทิปกระจุยกระจายแน่นอนครับนะฮะลูกค้าชอบเหม็นก็ว่าใช่ฮะโอ้โหคอยดูแลเลยอย่างนี้เหม็นดูแลแบบโอ้โหอย่างดีอะลูกค้าเยอะต้องดูด้วยนะความสะอาดนี่เป็นสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชม นี่ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไป มีไหมครับใครตัวเหม็นใครไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวเหม็นจะจัดการเอาแล้วลูกค้ามา ได้เลยครับเชิญเลยครับผมคุณผู้หญิงครับตรงนี้เรายังไม่ได้แบบตกแต่งอะไรมากมายนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมาลง detail ตกแต่งกันทีหลังนะครับตอนนี้หาหาเงินก่อนแป๊บๆนี่เงินตอนแรกเหมือนมีเยอะนะ แต่ก็หมดไวครับคุณผู้ชมครับเงินหมดเร็วมากเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นตามที่คนดูบอกวะคือผมยังไม่เห็นมีใครน็อกเลยนะตรงนี้ดูดิยังไม่มีใครน็อกเลยพอเราขยับไอ้นี้ออกมาแสดงว่าเกมมันอิงจากความจริงเหมือนกันนะคุณผู้ชมถ้าสมมติเราสไลเดอร์มาแล้วแบบสระมันแคบอะทำเป็นเล่น มึงขึ้นไปทำไมวะ มึงขึ้นไปทำไม มึงบอกลุงนี่มึงขึ้นไปทำไมไอเวนไปยืนแอคอยู่นั่นน่ะเอ่อสี่ชั่วโมงนะครับไม่เอาสไลเดอร์ได้เลยครับคุณลูกค้าเชิญด้านในเลยจ้าอ่ะพักเสร็จยังอ่ะทำงานต่อเออแต่พักแป๊บเดียวนะไม่ได้พักเยอะพักแยะอะไรนะคุณผู้ชม สี่ดาวครึ่งเข้าให้สี่ดาวครึ่งเข้าให้ ห้าสิบสามคนแล้วครับคุณผู้ชมครับคนยังโอ้โหดูดิแถวคือยาวแบบ ยาวเหยียด นี่ถ้าใจไม่รักจริงกูว่าเขากลับบ้านกันแล้วเนี่ยผมอยากได้พนักงานคิดเงินที่มันเร็วกว่านี้หรือไม่ก็มันควรที่จะมีสองเคาน์เตอร์อะคือมันทำไม่ทันครับไอ้มูซ่าเนี่ย แย่แล้วว่ะอู้ขอโทษครับคุณลูกค้าไม่ได้ตั้งใจเด้อโอ้วันนี้ค่อนข้างวุ่นวายวันนี้ค่อนข้างวุ่นวายเลยตอนนี้ lifeguard ก็ทำงานกันดุเดือดมากครับนะฮะลุงเหม็นก็ขายของแบบดุเดือดเหมือนกันโอ้ดูดิ lifeguard คือวิ่งกันแบบอุ้ยเนี่ยคุณผู้ชม มันก็ยังมีคนนี่อยู่นะ เกินไปใช่ไหมเราเราเราควรที่จะแบบขยับมาหน่อยไหมคุณผู้ชมว่าไงอาจจะประมาณนี้หรือไม่ก็เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนองศาไหม พลิกอ่ะให้มันเป็นแนวยาวคุณผู้ชมว่ามีทรงกว่าไหม lifeguard ผมอยู่ไหนไม่รู้แต่ผมจะลงไปช่วยลูกค้าผมก่อน lifeguard ผมน่าจะ พักแล้วหรือเปล่าเริ่มเจอขยะแล้วเริ่มวุ่นวายแล้ว เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลยอะไรเหม็นเคลียร์โอ้โหเพิ่งเห็น เนี่ยพอมันมีต้นไม้มาบังเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นนะตรงนี้เดี๋ยวต้องเอาต้นไม้ออกแล้วมีไหม เต็มที่ไปเลยเต็มเหนียวไปเลยพี่อ่ะแต่ถึงว่าจะวุ่นวายยังไงแต่วันนี้ลุงเหม็นค่อนข้างเอาอยู่นะอ่ะโอ้โหนี่ลูกค้าคุณผู้ชมโอ้โหยังเยอะอยู่เลยอะ ลูกค้ายังคงแน่นอยู่นะหมื่นแปดเข้าไปแล้วเงินแต่โมซาคือคิดเงินไม่ทันจริงๆครับคุณผู้ชมครับ อืมเนี่ย มูซาคือเลเวลสองแล้วนะแต่คือแทบจะคิดเงินไม่ทันแล้วเราสามารถนี่ ทีนี้แหละ staff ผมจะเดินไวขึ้นครับเอาละหาอีกสิบแต้มคุณผู้ชมเราจะได้ทิปมากขึ้นนะครับเฟี้ยวอ่ะ restock นะครับอะไร อะไรปลดได้ผมปลดมาก่อน Cashier training level สามนี่แหละที่ต้องการคือ ถ้าคนคิดเงินเราไวคุณผู้ชมเรารับคนได้มากกว่านี้จริงๆผมไม่ได้โม้นะเว้ยเราจะรับคนได้แบบโอ้โห มหาศาลน่ะตอนนี้คือแบบเขาทำงานแบบพอถึงจุดหนึ่งเขาก็ไม่ไหวไงซึ่งก็ไม่ใช่ความผิดเขาโอ้โหคุณผู้ชม เชี่ยตายกันระนาวเลยวะ <laughs> ตายกันระนาวเลยวะ เอออุ๊ยใครถ่ายรูปเมื่อกี้ใครถ่ายรูปไอ้พวกถ่ายรูปนี่มันมันสุดๆจริงๆนะคุณผู้ชม ลูกค้าเอาอะไรครับ เรียบร้อยครับผมขอโทษที่ให้ลูกค้ารอนะครับพอดีว่าวันนี้มันยุ่งๆนิดนึงอะครับผมแต่นี่ก็ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะได้เลยจ้าอาจัดเพนนะจ้าเรียบร้อยจ้าเอาอะไรจ้าแม่คนเดียวเอาอยู่เลยครับผมลูกน้องน่าจะไปซื้อของมาอ่ะเรียบร้อย เชื่อไหมเป็นการเล่นเกมที่ไวมากๆคุณผู้ชมหนึ่งวันมันผ่านไปไวมากๆแต่ได้ทิปแค่สามพันหนึ่งเฮ้ยเอาจริงๆเหม็นมองว่าได้ทิปเยอะกว่านี้นะแต่ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับทำใจวันนี้มันต้องต่ำๆสี่ห้าพัน อย่างขี้เหร่ขี้เหร่คือ ห้าพัน จำนวนคนมันเข้ามาไม่ได้แม็กไงคุณผู้ชมเรารับได้เจ็ดสิบห้าแต่เข้าจริงอะมันมันไม่ถึงไง นอนเลยคุณผู้ชมรีบข้ามวันนะครับ ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ เราข้ามวันเลยวันใหม่ลูกน้องเราจะได้ทำงานแบบไวๆเนี่ยทุกคนช่วยกันช่วยกันเนี่ยเห็นป่ะโอ้โหเนี่ย speed วิ่งกันแบบฉับๆตอนนี้เรามีเงินอยู่ หมื่นห้าพัน เราพอจะทำสไลเดอร์อีกอันเลยได้ไหมฉีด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 ให้เรียบร้อยฉีดให้เรียบร้อย อุ้ย โอ้โห ในซอกในหลืบพวกมึงก็ยังอุตส่าห์ไปพ่นกันใจมึงนี่มันอำมหิตผิดมนุษย์มนาแม่งไม่รู้จะด่ามันภาษาอะไรคุณผู้ชมบาบบาบบาบโอ้โหสไลเดอร์นี้แสดงว่าคนเล่นเยอะนะคุณผู้ชมเพราะว่าพังไปเยอะเลยนะครับสไลเดอร์ ห้องนงห้องน้ำซ่อม โอ้เนี่ยเห็นปะพอมันเลเวลสูงอะคุณผู้ชมมันจะอึดมากการใช้งานมันจะใช้ได้เยอะกว่าพวกแบบเลเวลต่ำๆครับ เหม็นรีบวันนี้เหม็นขอรีบอุ้ยลืมโอ้จะเปิดโซนใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผ่านวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดโซนใหม่กันคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวโฟกัส ลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวทุบทิ้งแม่งให้หมดห้องนงห้องน้ำอะคุณผู้ชมเราจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องน้ำแบบแบบนี้ให้หมดแล้วเพราะว่ายิ่งดาวเยอะห้องน้ำก็ยิ่งอึดนะคุณผู้ชมนี่มันมีสูงกว่านี้อีกนะมันมีห้องน้ำห้าดาวด้วยนะเป็น luxury เลยนะคุณผู้ชมโอ้โหดูดิของตกแต่งมันสวยจริงๆว่ะอะ จะว่างั้นงี้นะคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องเซ็ตของตกแต่งใหม่หมดเลยนะครับผมว่าเรายิ่งแต่งให้สวยคุณผู้ชมเราจะยิ่งได้ทิปจากลูกค้าปะผมแต่งแบบมั่วๆเลยเนี่ยวางๆไว้เดี๋ยวมันก็สวยเอง ให้มันเป็นหย่อมๆไว้คุณผู้ชมอ๋อถ้าตาม quest นี่เรายังไงเราก็ต้องตกแต่งเพิ่มนะครับเขาต้องการแต้มในการตกแต่งเนี่ย สองพันห้าร้อย นะเรามีแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เองคุณผู้ชมเอาจริงๆช่วงเวลานี้มันก็ยังไม่ค่อยยุ่งมากนะครับผมผมว่าผมไปลุยพื้นเลยดีกว่าอย่าเพิ่งยุ่งนะผมละเสียจริงๆแล้วพอผมมาทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะยุ่งคุณผู้ชมอืมเอาสีอะไรดีนะอุ้ยมันมีลายใหม่แล้วนี่มันมีลายหญ้าด้วย อ้า ไอ้ดูดีดูดีเฮ้ยลายยาดูดีโอ้โห กูแต่งเป็นสลิมเลย เอออ่าลอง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 เออสวยดีสวยดีลายหญ้าสวยดีคุณผู้ชมอ่า แบ่งโซนแบ่งโซนโอเคเดี๋ยวนะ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 โอ้โหแม่ง เชื่อเชื่อทำไมมันมากองตรงนั้นวันนั้นน่ะผมว่าตรงนี้มีปัญหาเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนผมต้องเปลี่ยนละมันมีปัญหาจริงๆคุณผู้ชมโอเค โอ้โหอันนี้เรานี่ไปแล้วโอ้โหอันนี้ใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิโคตรใหญ่ใหญ่แบบมันใหญ่มากโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องหามุมลงครับเนี่ยมุมนี้ได้ นี่มุมนี้ได้ บับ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 อ่ะมุมนี้คือได้เลยสวยเลยสวยเลยโอ้โหมันโคตรดูดีอ่ะเหมือนผมตั้งใจมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่ไม่ใช่ผมมั่วฮะ อย่างนี้เลยเดอะมอลล์บางแคอย่างนี้เลยคุณผู้ชมและอันนี้โอ้โหแม่งเนื้อที่ เราน่าจะต้องขยายอีกจุดหนึ่งครับไม่งั้นมันไม่พอนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่งั้นไม่พอไม่พอฮะอ่ะลูกน้องกูพักงานอีกมากูเองมา ได้เลยครับสองอย่างเลยนะครับ คนต่อไปด้านหลังเลยครับรับอะไรดีครับผมสองอย่างเลยนะครับเรียบร้อยครับโอเคขายตั๋วอยู่ไหมโอเคขายตั๋วอยู่ตอนนี้คนสี่สิบแปดคนคุณผู้ชมครับแต่ว่ามูซ่าเพิ่งกลับมาขายตั๋วนะเมื่อกี้น่าจะพักอยู่นะครับทำไมคุณลูกค้าไม่ ไม่ไปซื้อตั๋วอัตโนมัติกันครับเหม็นแล้วไม่เข้าใจ จริงๆที่เหลือหาที่ลงสไลเดอร์แล้วมาตื้อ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 แต่สระนี้มันแบบ มันดูเรียบหรูมันควรจะไปแบบสระสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะแค่สระใหญ่ๆมันไม่มีแล้วคุณผู้ชมมันมีแค่สระนี้อ่ะเนี่ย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 ต้องอย่างเงี้ยคุณผู้ชมว่าไงใช่มันจะติดนี้ปะวะผมกลัวคนมันน็อกกันนะดิอ่ะลองดู โอ้โหแม่ง <laughs> มึงลงยังไงไม่หัวฟาดวะ ลองดูคุณผู้ชมอ่ะเด็กกูลองกูลองเล่นดิกูลองเล่นเลยกูลองเลยมึงลงยังไงวะอ่ะสมมติอ่าเอาสีเขียวก็ได้อ่ะ มาแล้ว ได้อยู่ไม่ชนไม่ชนไม่ชนโอเคลอง test แล้วนะนี่คือลุงเหม็นลอง test ให้ลูกค้าแล้วนะครับถ้าลุง test แล้วปลอดภัยอ่ะอ่ะลูกค้าก็ปลอดภัยขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับผมรบกวนหลบด้วยนะครับหุ้ยสิบสามแล้วนี่เพิ่งเห็นเดี๋ยวเราไป up เลยคุณผู้ชม ขยะแม่งเยอะมากขยะมึงจะ อ๋อกูทำกูทำ <laughs> นี่ แล้วเหม็นจัดเลยรีสตง restock ตอนนี้ <laughs> ปะมึงทำดีละแต่มันยังไม่เพียงพอสำหรับลุงว่ะไอ้มูซ่าเฮ้ย ทำไมอยู่ๆไอ้มูซ่ามันเลเวลสามวะทำไมอะตอนแรกมันเลเวลสองหรือมันเลเวลสามอยู่แล้ววะผมจำไม่ได้คุณผู้ชมโอ้โหแม่งเอ้ยที่รีหมด ดูมันยังแข็งนะมันยังได้ทำงานอยู่นะที่รีกูหมดก่อน ฮะถือว่าดูยังแข็งอยู่โอ้โหเผลอแป๊บเดียวเงินสองหมื่นกว่านี่เรามีเงินให้เราช้อปปิ้งทำนู่นทำนี่และแชท วันนี้ได้ทิปไม่ต่ำกว่าห้าพันอ่ะผมบอกเลยงานอ้าวสามพันเก้าได้ไงทำงานดีขนาดนี้เออลูกค้าไม่พึงพอใจได้ไงวะวันนี้คือลุงเหม็นทำงานดีมากเลยนะครับฟูน้อยใจว่ะ แม่งเท่ากับเราต้องขยายที่แล้วเนอะเพราะว่าเราไม่สามารถใส่เครื่องเล่นเราได้พอคุณผู้ชม ตอนนี้เรามีเครื่องเล่นที่รอใส่อยู่แต่ว่าไม่พอและเนื้อที่โอ้เราต้องขยายอีกเหรอเนี่ย มันยังใหญ่ได้มากกว่านี้อีกเหรอแต่เครื่องเล่นมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชมมันจะมีอันที่ขยายอยู่นี่ไงขยายเลยแล้วก็นี่โต๊ะนอนมีเลเวลสี่ดาวแล้วนะครับแล้วก็ถังขยะสามารถไปที่สี่ดาวได้นะครับแต่ว่าต้องใช้แต้มวิจัยสี่เลยนะครับไหนดูดิอะไรเรียนได้ผมเรียนให้หมดเลยโอ้โหนี่ใช้สิบเลยวะ ไหนดูซิว่าเราขยายไปตรงไหนโอ้โหตรงนู้นคุณผู้ชมนี่นี่เราขยายมาตรงนี้แล้วนะครับสวยงามเคลียร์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 ไปให้หมดเคลียร์ไปให้หมดโอ้แสดงว่าตรงนี้เราก็สามารถปลดได้อีกนี่ฝั่งเนี้ยโอ้โหมันใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมถ้าเราปลดหมดนี่คือแบบโอ้โหแม่งอลังการจัดอะคุณผู้ชมว่ามันควรเป็นสีเดียวกันไหมพื้นอะ <laughs> หลายๆคนดูน่าจะแบบขัดหูขัดตาเนอะเฮ้ยทำไมไม่ทำให้มันเป็นสีเดียวกันเลยวะพี่ปิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ผมไม่คิดงั้นนะฮะ <laughs> นี่กูทุบกูทุบกูมีเงินละ กูทุบเลยห้องน้ำกากาไก่ๆแม่งกูทนไม่ไหวละเคลียร์เลยวันนี้ขอ renovate นะครับผมว่าผมไม่นอนก่อนดีกว่าแล้วเริ่มต้นวันใหม่ลูกน้องจะได้แบบทำความสะอาดไปด้วยนะครับ โอ้โหภารกิจต่อไปเราปลดล็อกห้าดาวนะคุณผู้ชมแต่ภารกิจค่อนข้างยากอยู่เราต้อง earn เงินให้ได้เท่าไหร่วะเนี่ยห้าแสนหรอแล้วก็ต้องตกแต่งให้ได้แต้ม point สองพันห้าไอ้ตกแต่งนี่ง่ายครับไอ้ตกแต่งนี่ง่ายเลยอ๋อนี่จะมีเด็ก restock มาเพิ่มนะครับซึ่งเราไม่เอาอยู่แล้วนะครับเนี่ยไอ้มูซ่ามันเลเวลสองนี่แล้วทำไมไม่กิมเห็นเลเวลสามวะเราหาคนขายตั๋วเพิ่มได้ไหมซึ่งแต้มรีเรามีครั้งเดียวนะเว้ยรี นี่แหละกูได้แล้วคนขายตั๋วเลเวลสามแพงสุดดีสุดปะอ๋อแต่มันจะมีบอกนี่เรื่องเอ่อประสิทธิภาพความแม่นยำความเร็วในการเคลื่อนที่ความอดทนเวลาฟื้นตัววิไอ้ด้านล่างอะสำคัญครับอันนี้ใช้เวลาฟื้นตัวหนึ่งร้อยสามวิแต่คนนี้เนี่ยใช้เวลาฟื้นตัวแค่แปดสิบแปดวิคุณผู้ชมคนนี้ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยซึ่งไอเนี้ยดีสุดอย่างไอ้มูซ่าเนี่ยใช้เวลาฟื้นตัวโอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบสามวิแถมค่าตัวมึงแพง ไล่ออกคนใหม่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 คนนี้เลยซึ่งอนาคตเราหาได้ดีกว่านี้แต่ ตอนนี้เราใช้เอาเท่าที่มีไปก่อนนะคุณผู้ชมนะไหนดูหน้าตาพนักงานใหม่ดิ หน้าตาดูมุ่งมั่นเหลือเกินนะมึงอะฮะโอเค ผมเคลียร์ตรงนี้ต่อให้เสร็จ อ่ะเรียบร้อยผมเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดแล้วนะครับตรงนี้โอเคเราก็สามารถใส่สระใหม่ได้แล้วนะครับตอนนี้เราจะไว้ฝั่งไหนดีเอาตรงนี้ดีกว่านุ มับอ่ะมีที่โดดให้หน่อยตามธรรมเนียม แต่มาโดดตรงนี้นะ เรียบร้อยประมาณนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีพื้นทั้งหมดนะครับหลายๆคนน่าจะรู้สึกหงุดหงิดมาหลาย part แล้วผมรู้ โอเค โอเค ดูดีดูดีดูดีต่อไปจะเป็นเรื่องของสีแล้วครับคุณผู้ชมเราอยากได้สีไหนเราจะทำเป็นโทนเดียวสีเดียวทั้งหมดเลยคุณผู้ชมลายใหม่ก็สวยนะไหนๆก็ได้ลายใหม่แล้วเราเอาหรือว่าเอาเป็นลายหญ้าเลยหญ้าเขียว เอาไหม นี่หญ้าหมดเลยเอาไหมได้ไหมต้องมานั่งเถียงนั่งทะเลาะอุ้ยหญ้าเขาสวยคุณผู้ชมเอาหญ้านี่แหละเออ แต่ใช้เวลาครับ บอกเลยใช้เวลามาก เออเรียบร้อยคุณผู้ชมเกือบยี่สิบนาทีในการเปลี่ยนสี หมดแรง โอเคผมว่าผมน่าจะเปลี่ยนสีตรงนี้หมดแล้วนะตรง ตาบาป อ่ะ มาไงหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยน่าจะ perfect ทั้งหมดแล้วนะครับผมจะเอาสไลเดอร์ใหม่มาลงเลยนี่โอ้โหนี่มันต้องอย่างนี้สไลเดอร์มันต้องอย่างนี้ มุมนี้มันไอ้นี่ไปหรือเปล่าวะมันใกล้กับจุดที่คนเดินลงไงผมกลัวมันจะอันตรายแหมมึงมีสิทธิ์พูดคำว่าอันตรายด้วยเหรอเหม็น อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคทุบเลย เอาล่ะสวยงามแบบไปที่ไหนเนี่ยมันก็มี จุดให้สไลเดอร์มันเกินไป เชื่อเงินหมดเลยนะเหลือ สี่พันเจ็ดร้อย <laughs> เงินหมดผู้ชมจ๋าเงินผมหมดแล้วแย่เลี้ยวแย่เลี้ยวแล้วเราต้องตกแต่งให้ได้ตามภารกิจด้วยนะคุณผู้ชมภารกิจแม่งใช้เยอะว่ะเราต้องรีบเปิดให้บริการแล้วเดี๋ยวขอซ่อมก่อน เคลียร์เรียบร้อยก่อน ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้ามาแล้วแบบเฮ้ยทำไมของมันเก่าจังเลยฮะไหนบอกว่าบริการด้วยใจไงของทุกอย่างใหม่หมดเอาไม่ได้โอ้โหเขาเอาเราไปพูดเสียชื่อหมดแต่ผมบอกเลยนะวันนี้มีโอกาสคนทะลุเจ็ดสิบห้าคนครับเพราะว่าเราเปลี่ยนคนขายตั๋วแล้วคุณผู้ชมเป็นเลเวลสามแล้วทำงานได้ไวขึ้นอึดขึ้นโหวันนี้มีแต่ perfect อ่ะพูดเลยทิปต้องมีแบบต่ำๆห้าหกพันนะวันนี้อ่ะตอนนี้ห้องน้ำแม่งไม่พอนี่หว่าใช่ป่ะแย่แล้วเพราะว่าเราทุบห้องน้ำทิ้งไหมนี่เงินมีอยู่สี่พันเราซื้อห้องน้ำได้สักกี่ห้องวะคุณผู้ชมถ้าเป็นห้องน้ำแบบแพงๆอ่ะถ้าเราซื้อห้องน้ำแบบหรูๆหน่อยห้องน้ำดีๆนี่ห้องน้ำดีๆหรูๆตกแต่งมาพร้อมเลยนี่ห้องน้ำฝั่งนี้ไม่มีใช่ไหมเพิ่มห้องน้ำเข้าไปโสองพันห้าว่ะคุณผู้ชมได้แค่ห้องเดียวว่ะ <laughs> ได้แค่ห้องเดียวจริงๆว่ะสองพันห้านะครับอ่าได้ห้องเดียวก็ใช้ใช้ไปก่อนแบ่งๆกันอึนะครับตรงนี้ก็มีห้องน้ำเพิ่มเติมกันไปนี่นี่นี่ฝั่งนี้เลยเอาแบบประจันหน้าอ่าห้องน้ำนี่ประจันหน้ากันเลยนะครับนี่มา พร้อมละ ลูกน้องผมพร้อมทำงานมากๆโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะใครมาอีกวะเนี่ยนั่นไงกูกะแล้วแม่งเอ้ยเอากูแต่เช้าเอากูแต่เช้าซื้อขนมขนมสองโซดาสองไป เจ้าคือโซดาป๊อปโอเคโซดาผมยัดเลยดีกว่าครับขนม ขนมยังเหลือเยอะอยู่ ขนมยัดเลยนะครับมะนาวเหลือน้อยอันนี้ก็หมดนะครับหลบหน่อยจ้าหลบหน่อยจ้า วันนี้แหละวัน perfect day วันนี้แหละคือวันที่เหม็นรอคอยโอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วถังขยะเรียบร้อย เอาล่ะขายตั๋วไหนดูความไวในการขายตั๋วหน่อยสิอย่าเฮ้อ <laughs> ชื่อเองอย่างเท่ ไอ้หนุ่มนี่ขายตั๋วไวขายตั๋วไวพอๆกับผมทำเองเลยดูดิ แคชเชียร์เลเวลสามมันต้องอย่างนี้เหม็นก็สบายใจอะถูกปะ เราได้แบบ ลูกน้องมือดีอะอย่างนี้เราก็สบายใจคุณผู้ชมคืนนี้เราสบายจริงๆคุณผู้ชม เราจะชิลไปเยอะเลยนะครับสวยงามกันไปอ่ะคนจมน้ำ lifeguard เราวิ่งทำงานอยู่สวยงาม เหม็นไม่ต้องมายุ่งเลยหน้าที่ใครหน้าที่มันเฮ้ยรู้หน้าที่กันหน่อยโอ้โหผมภูมิใจในดูดิ ลูกค้าคือไวมาก คือไม่มีข้ามลูกค้าไม่มีรอนานถูกใจไวโจแต้มเราเด้งแบบบ้าๆดูดิ อุ๊ยใครไหนลูก ใครไหนลูกผู้ชมเห็นปะ เฉยผมไม่ทันดูด้วยว่ะนี่เราต้องมาหาเนี่ยนะคนถ่ายรูปเนี่ยมันร้ายนะผมบอกให้นะอันนี้คือพักอยู่บ้านอ๋อนี่นี่ cooldown แล้วนะคุณผู้ชมนี่คนขายตั๋วผม cooldown แล้วนะ พักแต่เลือกจังหวะพักที่ไม่มีลูกค้าอ่าไงอ่าไม่ทันนะลุงเองนะแต่ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วคุณผู้ชมครับแปดชั่วโมงสไลเดอร์เนี่ยผมยังเผลอๆเนี่ยผม ทำงานช้ากว่าเขาด้วยนะโหลดอยู่ reload อยู่เอาเลยจ้า แปดชั่วโมงไม่เอาสไลด์ จัดไปเลยจ้าโหร้อยหนึ่งเลยเหรอไม่เอาสไลด์นะเว้ยสี่ชั่วโมงไม่เอาสไลด์ อ่ะกลับมาทำงานแล้วกลับมาทำงานแล้วอ่า เนี่ยจริงๆผมไม่ต้องช่วยก็ได้นะเพราะว่าเขาก็พร้อมจะทำงานอยู่แล้วเขาแค่พักนิดหน่อยอะคนเรามันเหนื่อยมันล้าเว้ย เนี่ยเนี่ยถ้าผมได้ช่างซ่อมอีกสักคนหนึ่งนะผมบอกเลยว่าชีวิตผมแบบสุขีสโมสรน่ะคือล้านลาลา นี่ดูแล้วคุณดูสตาฟผมนี่เก็บนี่เป็นไงเป็นไง ของเจงถ้าผมไม่เก็บขยะไม่ทันแต่สตาฟผมทำงานทันนะฮัฟฟูแต่ตอนนี้เราได้เก้าแล้วตั๋ววิจัยนี่ใช้เยอะก็จริงนะแต่เราก็หาได้ไวเหมือนกันครับคุณผู้ชมคือไม่ธรรมดาโอ้โห lifeguard ผมวิ่งแบบวิ่งมาราธอนอะวิ่งรอบ map อะ คิดดูดิ นี่ไงกูเจอมึงพอดีเอาน้ำนะจ๊ะลูกน้องไปไหนหมดเนี่ยทำไมลุงเหม็นลุยเดี่ยวเลยนะ ลูกน้องทิ้งลุงเหม็นไปไหนนะ ไม่คิดจะมาช่วยงานเลยแม่งปล่อยกูทำคนเดียวเลยนรกไอ้ขยงขยะนี่เพียบ เหม็นเดินเก็บทั้งวันชีวิตนี้กูไม่ต้องทำอะไรแล้วเดินเก็บขยะแม่งทำทุกอย่างจริงๆครับห้าโมงกว่าคุณผู้ชมโอ้โหเรามีเงินสองหมื่นกว่าผมเพิ่งเห็นเชี่ยเงินแม่ง ขึ้นไวมากตอนนี้แต้มวิจัยเรามีอยู่สิบสี่มาดินี่จัดเลยตันแล้วคุณผู้ชมสำหรับหน้านี้นะที่เหลือจะเป็นห้าดาวแล้วนะครับไหนดูของปรากนี่ถูกถังขยะใหม่มาแล้วก็เหลืออันนี้ตันหมดแล้วคุณผู้ชมแค่อัพอันนี้อันสุดท้ายครับอันสุดท้ายไหนดูถังขยะใหม่ที่หน้าตาเป็นไงโอ้โหเป็นรูปไม้ครับคุณผู้ชมครับมันน่าจะเข้ากับธีมนี่เลยปะไอธีมไอธีมพวกเนี้ยป่าป่าไม้ไม้เนี่ยคุณผู้ชมระวังลื่นนะครับพูดไม่ทันขาดคำเลยครับผมระวังลื่นกันด้วยนะจ๊ะ สามพันหกทำไมเราไม่เคยได้ทิปเกินสี่พันทำไมอ่ะหรือว่าการตกแต่งเรามันยังไม่หวือหวาอ่ะแน่นอนถูกปะคือถ้าเขาเข้ามาเข้ามาแล้วเห็นเฮ้ยความหวือหวาเอ้ยความสวยงามของสวนน้ำเนี่ยเขาก็คงอยากจะจ่ายทิปให้ทิปเราถูกปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตกแต่งเพิ่มเติมละไม่ได้ละ ไอ้เฮียงแสงจ้างไอ้เหยาหมิงมาทำให้วะแม่งผมแม่งไม่มีหัวด้านการตกแต่งเลยคุณผู้ชมศูนย์มาก part นี้เนี่ยจะไปเสียเวลาเยอะๆเลยกับการขยายนะเอ้าแล้วไม่กลับบ้านเหรอครับนะ ลูกค้าไม่กลับบ้านเลยฮะจะนอนนี่เลยเหรอฮะ <laughs> เสียเวลาเยอะไปกับการทำพื้นนะครับแล้วก็การขยายพื้นที่นะครับผมทำ อะไรอย่างเงี้ยวันนี้จะเสียเวลาเยอะมากนะครับอาจจะแบบเล่นได้แบบไม่หลายวันหน่อยนะปกติมันจะเล่นได้หลายวันนะเนอะประมาณนี้แหละวันนี้ถือว่าได้อะไรมาเยอะนะได้ที่สไลเดอร์มาเพิ่มเติมอีกหลายอันเลยแล้วก็เหลือภารกิจสุดท้ายแล้วครับที่จะขึ้นห้าดาวคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านมากนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับลุงเหม็นด้วยแล้วเจอกัน part ต่อไปครับเจอกัน